สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็ขับรถมาล่อนเล่นที่แทนแทนแทนฮะ ล่อนสู่ขอบฟ้าหาดว้าขาวนะครับ คลองชัยธงจังหวัดประจวบนะครับเนี่ยฮะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างหน้ากันเลยนะครับ ทางก็จะเป็นโอ่งข้างๆนะฮะจะเป็นลานข้างหน้าเนี่ยจะเป็นลานจอดรถที่กว้างใหญ่มากนะฮะเหมือนแบบมีคณะทัวร์มาลงได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสวยงามที่หาดว้าขาวกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ตามผมมาเลยครับ
ด้านหน้าผมนี่ก็จะเป็นหาดว้าขาวนะครับเนี่ยเพื่อนๆนะ เดี๋ยวผมมาให้ดูความสวยงามของที่นี่นะครับ เนี่ยตอนนี้ด้านนี้จะเป็นเรือประมงนะครับของชาวบ้านนะฮะและตกแต่งด้วยโอ่งที่วาดลวดลาย ของการ์ตูนอะไรประมาณนี้นะฮะ ตอนนี้น้ำก็จะลดหน่อยแต่มีคลื่นนะครับ น้ำลดแต่มีคลื่น นะฮะ ทางทางด้านหน้าผมเนี่ยก็จะเป็นลานจอดรถขนาดใหญ่เหมือนแบบ เชิงทัศนศึกษาอะไรประมาณนี้ฮะรถทัวร์รถบัสมากว้างมากนะฮะ ทางด้านนี้ก็จะไปกุยบุรีนะครับ นะฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูจะมีชิงช้าให้นั่งด้วยนะฮะเดี๋ยวพาไปดูข้างล่างกันนะครับ ก็ หาดว้าขาวเนี่ยฮะก็จะเป็นหาดเชิงอนุรักษ์นะครับ จะไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าที่นี่จะไม่มีร้านอาหารร้านค้า ความสะดวกอะไรจะไม่มีนะครับเพราะว่าที่นี่เป็นเชิงอนุรักษ์เชิงชาวประมงฮะเป็นเชิงศึกษาเอานะครับ เรามาศึกษาเรื่องธรรมชาติความสมบูรณ์ของทะเลสัตว์น้ำ อ่าป่าข้างทะเลอะไรประมาณนี้ฮะส่วนด้านนู้นจะเป็น ประจวบนะครับนู่นอ่ะประจวบ เขาช่องกระจกเขา ล้อมหมวกอยู่นู่นนะฮะทางนู้นกองบินอยู่ทางนู้นเลย นะครับ ดูทางด้านหน้าผมก็จะเป็นทะเลตอนนี้มีคลื่นนะฮะแต่ทะเลจะ น้ำลดนะครับจะอยู่ไกลหน่อยครับก็จะน้ำขึ้นตอนเย็นๆนะฮะ เนี่ยเป็นหาดแล้วเราก็มาดูนี่ครับ เป็นหาดที่ สะอาดนะครับเพื่อนๆเป็นหาดที่สะอาดมากนะฮะถึงเป็นแหล่งประมงก็จริงแต่ขยะไม่ค่อยมีนะครับ เดี๋ยวดูอันนี้เป็นหินกรวดหินทรายนะฮะพัดขึ้นมาข้างบนนี้นะครับเป็นหาดที่กว้างมาก กว้างจนไปนู่นเลย ทางกุยบุรีนู่นเลยนะฮะทางสามยอดทางกุยนู่นเลยเห็นไหมเขาอยู่นู่นเลยนะกว้างมากเลย นะครับ นี่ นะฮะทิวทัศน์สวยงามมากดูท้องท้องฟ้าเป็นไงเพื่อนๆนะครับ ดูดิหาดสวยมากเลยดูทรายเขาเห็นไหม ทรายแบบละเอียดสวยงามนะฮะผมไม่แน่ใจว่าคำว่าว้าขาวนี่ มาจากทะเลหาดสวยงามสีขาวสะอาดหรือยังไงผมก็ไม่รู้นะฮะเพราะมาที่นี่ที่ผมมาตอนนี้ยังไม่เจอคนเลย นะครับ ก็เดินดูไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยมีเรือจอดสวยมากเลยนะครับ เพื่อนๆสายถ่ายรูปนะฮะสายมานั่งพักชมวิวนะฮะ ก็มาที่นี่ได้นะครับ เนี่ยสวยงามมาก แล้วส่วนด้านหน้าผมไปทางนู้นเลยก็จะเป็นหาดว้าขาวอีกจุดหนึ่งครับเป็นหาดว้าขาวที่มีอ่าอนุสาวรีย์นะครับท่านขุนรองปลัดชูทางด้านหน้านะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับตามผมมาเลย เป็นหาดที่สะอาดมากๆเลยครับเพื่อนๆครับหาดว้าขาวเนี่ยฮะผมเดินเนี่ยโอ้โหแบบ ทรายเขาอะละเอียดมากเลยนะครับสะอาดมากเลยเพื่อนๆนะแทบจะไม่มีขยะเลยฮะก็จะมีพวกเศษ เปลือกหอยเศษหินเนี่ยที่ คลื่นทะเลพัดขึ้นมานะครับเศษเล็กๆนะฮะ นะครับ เป็นแหล่งประมงที่ สะอาดนะครับเพื่อนๆนะด้านนี้ก็คือเป็นที่เก็บของพวกทุ่น ของชาวประมงนะครับ นะฮะ ก็ที่นี่นะครับ เป็นแหล่งที่เขาเชิงอนุรักษ์นะฮะธรรมชาติ ระบบนิเวศเอาไว้เชิงศึกษานะครับพวกระบบนิเวศอะไรประมาณนี้ฮะก็เหมาะในการที่จะมาถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปหามุมสวยๆนะครับแต่ผมแนะนำนะไม่เหมาะกับพวกที่จะมาสายปิกนิกปิกอะไรอะไรตั้งแคมป์อะไรประมาณนี้ฮะเพราะว่าที่นี่จะจะไม่มีที่อำนวยความสะดวกอะไรเลยนะครับ จะไม่มีร้านค้าจะไม่มีห้องน้ำเอ้ย จะไม่มีร้านค้า จะไม่มีร้านค้าหรือว่าสิ่งของขายอะไรประมาณนี้ฮะเพื่อนๆก็เตรียมกันมานะครับสมมติจะซื้ออะไรมานั่งรับประทานนะฮะแล้วก็ คนก็จะไม่ค่อยเห็นคนเท่าไหร่นะครับ ผมมาเนี่ยจะไม่เจอใครสักคนเลย นะฮะ แต่คลื่นสวยมากเลยนะครับ อันนี้น่าจะนี่น่าจะเกิดการคลื่นเซาะนะครับ เซาะ รากโหเห็นรากลอยออกมาแล้วครับรากของต้นสนนะฮะต้นสนที่เขาปลูกอยู่ริมถนนนะครับเห็นไหมโหเอาเอาแบบว่าเอาดินไปหมดเหลือแต่รากนะครับแต่ต้นสนก็ยังแข็งแรงนะครับเนี่ยฮะยังอยู่ขึ้นตรงลงไปเลยนะฮะ บางต้นก็ อาจจะตายบ้างแล้วนะครับเพราะว่า รากอาจจะช่วยเหลือไม่ได้นะฮะ เนี่ยเพราะรากมันลอยออกมาเยอะเลยนะครับส่วนบางต้นก็ยังยังเขียวขึ้นมานะครับนะฮะ เนี่ย ตอนเย็นๆนะครับมาวิ่งออกกำลังกายเนี่ยเหมาะมากเลยครับเพื่อนๆนะฮะเป็นหาดที่สะอาดและยาวมากเลยนี่ฮะเรียบยาวไปนู่นเลย นะครับวิ่งไปวิ่งกลับก็ได้อากาศสดชื่นของบรรยากาศริมทะเลด้วยนะครับเนี่ยดีมากเลยนะครับนั่นนกอะไรไม่รู้ สุดท้ายนี้ผมก็เดินเล่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆนะฮะ ก็ฝากเพื่อนๆ กดติดตามด้วยนะครับ ผมก็จะพาพยายามไปหาสิ่งสวยงาม ให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับเนี่ย สวัสดีครับ